สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ ผบตรลั่น เจอลุงพลที่ไหน จับที่นั่น ไม่รับมอบตัว เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่สภ.เมืองสมุทรสาคร จังหวัดสมุทรสาคร นายสิทธาเบี้ยบังเกิด หรือทนายตั้ม มาทำธุระเรื่องคดีในความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นคดีอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีของนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เลขหมายจับที่ ห้าสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสามข้อหานั้น ทางด้านทนายตั้มได้เปิดเผยว่า ส่วนตัวแล้วไม่มีอะไรต้องหนักใจ ในหลักฐานที่ตำรวจแจ้งว่าพบในที่เกิดเหตุ ด้านนายชัยพลก็เช่นเดียวกัน ไม่ได้หนักใจอะไร และหลังจากนี้ก็จะเดินทางไปจังหวัดมุกดาหาร เพื่อจะไปจัดการเรื่องคดีของนายชัยพล ตามที่ได้รับเป็นทนายความ อย่างไรก็ตาม ในวันนี้เวลาประมาณ สิบนาฬิกา ทนายตั้มจะพานายชัยพลไปมอบตัวกับพลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผบตร ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ล่าสุด ความคืบหน้าทางด้านผบตร ลั่นเจอลุงพลที่ไหน จับที่นั่น ไม่รับมอบตัว ล่าสุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร ไม่รับมอบตัวลุงพล โดยให้ชุดสืบสวนกำลังตามอยู่ เจอที่ไหนให้จับที่นั่น คาดหมายว่าน่าจะโดนจับก่อนเข้ามอบตัวที่สตช.หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ